สนับสนุนรายการโดย เมดิสปา ผลิตภัณฑ์อโรเมติกเฉพาะเพื่อผ่อนคลายทุกที่ทุกเวลา ในวันที่อากาศร้อนๆ ติ๊กเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่าน อาจจะเกิดอาการเพลียแดด มึนศีรษะ โดยเฉพาะคนที่เดินทางหรือว่ามีกิจกรรมกลางแจ้งเหมือนกับติ๊ก วิธีทำให้ร่างกายสดชื่นง่ายมากเลยค่ะ อันดับแรกก็คือ จิบน้ำบ่อยๆระหว่างวัน ซึ่งไม่ควรที่จะดื่มน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าร่างกายจะปรับตัวไม่ทันแล้วทำให้เกิดอาการปวดศีรษะมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญควรจะพกน้ำมันหอมระเหย ที่สกัดจากพืชสมุนไพร อย่างเช่นว่านหางจระเข้และเปปเปอร์มินต์ที่มีกลิ่นหอมเย็น ช่วยลดอาการมึนศีรษะและเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง